เฒ่า เฮ็ดหยัง
ไม่หยัง โอ้ก็กินมันนี่แหละเห็นบ่นี่
โอ้ยคือบ่ไปหาข้าวมากินแนวมันอยู่ท้องไปเอาข้าวมาให้ข้อยกินได้ไปข้อยหิวข้าวแล้ว
หิวแล้วติ
เออเจ้าเฮ็ดหยังกิน
ฮะ
เจ้าเฮ็ดหยังกิน
บ่บอกมีสิเซอร์ไพรส์ หิวแล้วไหมบ่
หิวแล้วเนาะ
จะไปเอามาให้เหรอ
โอ้มันมันหวานโพดกินก็ดิบ่บ่บ่
เห็นบ่
เขาก็กินทีหลังข้าวอะเนาะ
เจ๊เดี๋ยวขอยไปเอามาให้กินเถอะ
เออ เอาแนวมากินแซ่บๆไป
โอ้ย คือบ่หากินเองเนาะอีพ่อเฮ้ย
อ้าวหน้าที่ภรรยาก็เฮ็ดตัวเนาะ เออซั่นได้แหมได้หยังกินล่ะเฒ่า
เอาเอาแถว
ฮะ
เซอร์ไพรส์
อิหยังนี่
แกงผักหุ่มใส่ปลากระป๋อง
โอ้ยคันว่าไปเพชรบูรณ์ก็แกงผักอีหุ่มกลับมานี่ก็ยังแกงผักอีหุ่มอยู่ติเฒ่า เจ้าบ่รู้ติว่าข่อยนี่เบื่อข่อยบ่มักแกงผักอีหุ่มอ่ะ เอาไปเปลี่ยน หาแนวใหม่มากิน ข่อยบ่อยาก
จะบ่อยากที่เฒ่าอยากกินแนวใหม่แม่นบ่
โอ้ยเออแนวใหม่
เฮ้ย
โอ้ย
ยังมากคักเถอะเนาะ
สิมากินแต่แกงผักอีหุ่มแกงหน่อไม้จังไดเดี๋ยวนี้ ก็เบิ่งหน้าข่อยได้ไหม โอ้อยู่นำกันมาจักฟ้าจักปียังบ่รู้ว่าผัวมันกินหยัง
เอา เอา เอา
เอ้า
กิน
<laughs> อิหยังล่ะเฒ่า
อืมกิน ข้าวเกียเกียกินข้าวกับเกียค่ะอยากกินแนวใหม่อ่ะ
อันนี้ไม่หยัง
สาก
<laughs> กับเกียร์ติ
อืม กินเลย กินเลยกินเลยเฒ่า
เอาแกงผักอีหุ่มคือเก่าดีกว่ามั้ง
แน่ คือเรียกมากแต่น้ามือเนี่ยฮะ
โอ้ยมันมันโอ้ยเนาะเอาเอาคือเก่าซะเฒ่า <laughs> เอาดีไปเมียนนะ
คือว่าบ่อยากคือว่าบ่อยากแกงไผ่หุ้มน่ะ
มันอยากแล้วไม่กินข้าวกับเกียร์ไผวะเดี๋ยวนี้
คอยนี่ละว่า
เอาขี้เก่านะเฒ่าแกงผักอีหุ่ม เนาะเนาะอันนี้ไปเมียนน้ำเด้อ
โอ้
แซ่บแซ่บคือเก่าล่ะฝีมือเจ้า
เลี้ยงมากแท้ๆได้เจ้านี่เฮ็ดหยังให้กินก็กินเป็นหยังโน่นเนี่ย
<laughs> โอ้
มันมีแกงไผ่หุ้มให้กินน่ะมันดีแล้ว
ดี
รู้บ่
ครับ
เวียกบ่ได้งานการบ่ได้สั่งโดนไปใดแล้วเนี่ยสิเป็นเดือนแล้วมีแกงผักอีหุ่มให้เจ้ากินน่ะมันแสนดีแล้ว เจ้ายาเด้อเจ้ายาเด้อ
หือ น้ำลายฟงน้ำลายฟงพอค่อยๆก็ได้ดอก ไปแกงผักอีหุ่มคือเก่านั่นล่ะ
ห่วย
เอานี่ไปเมียนน้ำบ่ เป็นยังจะต้องถือสากมานำเนี่ย
ห่วย
รู้ว่าว่าข่อยแพ้สากอะ
เอา
<laughs> เออ
เอา เสียงเสียงบังดิ
โอ้ยอันนี้กินบ่ได้เอาไปเมียนซะ
เออมันกินบ่ได้กะมันหน่อยเนี่ยเสียงบังดิมันเป็นจังไดเสียงบังกันน่ะมันเป็นจังไดแกงผักอีหุ่มข่อยเนี่ย ฮะ มันแซ่บจังน้อยบ่
อ่าแซ่บ <laughs> แซ่บ
แซ่บแท้ก็กิน
จะกินอยู่นี่ล่ะก็กินอยู่นี่ล่ะ
เนี่ยแก้วอ่ะหรือจะเอาเกียร์
ฮะ ผักอีหุ่มนี่ล่ะกินแกงผักอีหุ่มดีกว่า
จะเลี้ยงมากเด้อจะเลี้ยงมากเด้อฟ้าวกิน
อิ่มแล้ว
อิ่มไหมแหละ วันนั้นก็ต้องหิวต้องหิว